สวยด้วยตลกด้วยนี่ หวานปนขม
น้ำตาซึมตั้งแต่มาเล่นยูริก็ยิ่งเปิดเข้าไปใหญ่เลยว่าความรักจริงๆแล้วมันค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยค่ะ
ความรักมันเป็นสิ่งสวยงามมากๆ ไม่จำกัดเพศก็คือ love has no gender ค่ะ
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
Affair รักเล่นกลค่ะ
ค่ะ
เย้
เย้
ค่ะลูกหมีนะคะรับบทเป็นวันวิวาใน Affair ค่ะ
ค่ะซอนญ่านะคะซอนญ่าสรันพัฒน์ค่ะ รับบทเป็นเสียงเพลงใน Affair รักเล่นกลค่ะ มันซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทสองคนค่ะ แต่ว่าสองคนนี้คือเขาเติบโตมาในบ้านหลังเดียวกัน ก็คือพ่อแม่อยู่ด้วยกันเลย แต่ว่าต่างฐานะกันค่ะ พ่อแม่ของเสียงเพลงก็จะเป็นเจ้านายค่ะส่วนแม่ของวันนิวาก็จะเป็นแม่บ้านอยู่ในบ้านของเสียงเพลงใช่แล้วสองคนก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ บ้าน
มีอะไรเหมือนกันเนาะ
ใช่ต่างกันที่ฐานะแต่ว่า
ใช่
ฐานะต่างกันก็คือไม่ได้มีปัญหาก็คือเรารักกันดีอบอุ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะใช่
ใช่ด้วยความที่เขาเติบโตมาด้วยกันแล้วก็สนิทกันมากๆอะไรเงี้ยอาบน้ำด้วยกันใช่
อ๋อมันก็เกิดเป็นความรักไงความรักของหญิงสาวสองคน
ใช่ ใช่โดยไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ ซึ่งจริงๆตัววันแอบรู้ตัวนะตั้งแต่เด็กวันเป็นคนรู้ตัว แต่เยเพลงเขาจะเป็น feel แบบปากแข็งเขาจะปฏิเสธความรู้สึกตัวเอง
เขาจะกลัวเขาจะขี้กลัวนิดนึง
ใช่ จนวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งให้เราสองคนจะต้องแยกจากกัน
ใช่ค่ะ
จน หายไปแบบประมาณ 13 ปี
13 ปี
แล้วก็กลับมาเจอกันในอีกวัยหนึ่งก็คือช่วง30แหละ อันนี้ก็คือดราม่าแหละ
ใช่
ก็ต้องไปดูว่ามันจะต้องเกิดอะไร
ใช่แล้วต้องไปติดตาม
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
โหด้วยความที่เป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของพวกเราสองคนด้วยค่ะแต่ว่าความกดดันมันจะไปอยู่ตรงมันเป็นซีรีส์ดราม่าเข้มข้นโรแมนติกดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อยู่ ใช่ค่ะ หลักๆก็ดราม่าเนาะ
ใช่หลักๆดราม่าซีนดราม่ามันก็เลยค่อนข้างเยอะก็แอบกดดันนิดหน่อยเนาะตอนอ่านบท
ใช่ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นความยากของช่วงที่ในซีรีส์มันจะมี2 part ก็คือวัยเด็ก 17 แล้วก็วัย 30 17เนี่ยก็คือจะเป็นรักใสๆ ส่วน 30เนี่ยคือจะเป็นความรักที่มันค่อนข้างดราม่าแล้วมันโตแล้วมันจะมี detail เยอะ มันจะมีความละเอียดอ่อนเยอะ คือแบบมีเบื้องหลังในการแสดงเยอะทำให้เราต้องเวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควร
ใช่ background ตัวละครแน่นมากสองตัวละคร
ใช่ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นนะดีเพิ่งเป็นเหมือนเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกันจริงๆจังๆค่ะ
ใช่ค่ะปกติเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีผลงานร่วมกันแล้วด้วยความที่เรื่องนี้เราเล่นเป็นตัวแสดงหลักก็คือหมายถึงว่าเป็นงานแรกที่ได้ร่วมงานกับเขาจริงๆจังๆก็โชคดีนะรู้สึกว่าโชคดีที่เป็นเขาเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบรู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วหลายปีค่ะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอดจนวันนึงมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่าเออกำแพงหลายๆอย่างที่บางทีมันมีในการแสดงอะคือเรากับเขาไม่มีเลยก็คือทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้น ตอบตรงกันแน่นอนอ่ะมีเริ่มก่อนเลย
อืม คือจริงๆอ่ะหมีไม่ได้คิดว่าความรักของหมีจะต้องเป็นแบบไหนเลยหมายถึงว่าไม่คิดว่าจะต้องเป็นเพศไหนเราก็ไม่คิดว่าจะต้องอายุเท่าไหนด้วยความรู้สึกหมีคือถ้าหมีชอบใครสักคนรู้สึกดีด้วยหมีแสดงออกไปตรงๆแน่นอนในความรู้สึกหมีแบบหมีไม่กักเลยหมีรู้สึกว่าตั้งแต่มาเล่นยูริก็ยิ่งเปิดเข้าไปใหญ่เลยว่าความรักจริงๆแล้วมันค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยค่ะการที่คนสองคนจะรักกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วมันก็น่ารักทุกคนหมีสนับสนุนให้ทุกคนมีความรักต่อกันถ้ามันไม่ได้ผิดหรือว่ามันไม่ได้ทำร้ายใคร
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งของหมีก็คืออิสระถ้าเรารักเธอเธอรักฉันจบแล้วไม่มีใครไปห้ามใครได้ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ค่ะ
ใช่ ก็ไม่มีข้อจำกัดเลยก็เหมือน Affair นี่เหมือนกันไม่มีข้อจำกัดทั้งเพศทั้งฐานะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมใช่ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามมากๆไม่จำกัดเพศก็คือ love has no gender ค่ะ จริงๆ
มีได้เลย
คือโหมันหนักหน่วงอยู่นะสิ่งที่เสียงเพลงเจอก็คือพ่อกับแม่ตุยนะคะถ้าเป็นซาร่านะซาร่าก็คงรู้สึกว่าเราก็คงเสียใจเหมือนกันมันเหมือนเสียงเพลงแหละแต่วิธีการของเราเราอาจจะไม่หนีอ่ะซาร่าอาจจะไม่ได้ตัดสินใจหนีเขาไปเพราะว่าเขาเป็นสิ่งสุดท้ายแบบเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยแบบอยู่ด้วยกันน่าจะช่วยกันแบบเหมือนแบบ
อืม อืม
support กันได้ดีกว่าการออกไปอยู่คนเดียวแต่ด้วยเหตุผลอะไรใดๆเนาะทำให้เสียงเพลงหนีออกไปก็ทำให้เขาได้ไปเผชิญชีวิตด้วยตัวเองก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันซาร่าก็อยากจะเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของเสียงเพลงก็ยังดีเหมือนกันค่ะ
ใช่ อืมส่วนถ้าเป็นหมีหมีจะรู้สึกว่าหมีก็คงทำเหมือนวันคือหมีจะอยู่รอคนเนี้ยแหละเพราะหมีรู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยพอมันพังลงมันไม่มีเหลือใครแล้วแล้วเราก็คือเป็นคนที่อยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กหมีรู้สึกว่าหมีก็คงทิ้งคนนี้ไปไม่ได้ก็คืออยู่กับเขาจนกว่าเขาจะไล่เราไล่เราก็คงจะอยู่อยู่ดีเหมือนที่วันทำในเรื่อง
ก็คงอยู่
หมีคงทำแบบนั้นค่ะ
ตัวละครของซาร่าคือเสียงเพลงมากเก่งมาก เก่งจริงๆถ้ารู้ว่าจะรู้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบเด็ก17อ่ะคือพ่อแม่ก็คือเสียพ่อแม่ไปในวันเดียวกันเนาะแล้วก็เขามีเพื่อนคนเดียวแต่เขาตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากเป็นภาระใครเลย
อืม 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 อืม
ออกไปใช้ชีวิตคนเดียวในวัย17คือเก่งมากเก่งแบบสุด
อืม ส่วนของหมีหมีว่าที่จะบอกกับวันเนี่ยคือต้องบอกว่าวันแบบเป็นผู้หญิงที่ <tsk> น่ายกย่องเรื่องความรักมากๆรู้สึกว่ามันจะมีใครสักคนในชีวิตที่แบบโหยเรารักคนคนหนึ่งได้
ๆใช่ รอคนคนหนึ่งได้ 13ปี
เออรอคนหนึ่ง 13 ปีทั้งชีวิตรักอยู่คนเดียวต่อให้มีใครเข้ามาก็ยังจะเลือกที่จะรักคนเนี้ย
จริง ใช่
หมีรู้สึกว่าหมีจะรู้สึกว่าเออเป็นตัวละครที่น่านับถือมากๆเลยค่ะว่าการที่เราจะรักใครสักคนได้นานขนาดนี้แล้วคนเดียวมันเป็นอะไรที่แบบ
มั่นคงในความรัก ใช่คือรักแท้
respect อืม
แล้วเขามุ่งมั่นที่จะเป็นหมอเพื่อคนคนนี้ด้วย
คนนี้ ทุกอย่างในชีวิตทำเพื่อคนคนนี้เป็นให้ได้สักครึ่งของวันนะ
ใช่ อืมจริง
เสียงเพลงหลงรักตายแล้ว
สวยด้วยตลกด้วยนี่
อยากให้เห็นความธรรมชาติของเราสองคนแล้วกันพอรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยเวลาไปออกอีเวนต์ออกงานอะไรก็แล้วแต่มีรู้สึกว่าเราเป็นทั้งวันเป็นทั้งเสียงเพลงแล้วเราก็เป็นลูกหมีกับซอนญ่าเราแทบจะแบบเอาตัวเองเข้าไปเล่นกับบทไปแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาออกงานแฟนคลับเรียกเราเป็นวันเป็นเพลงอ่ะมีรู้สึกว่าถ้าแฟนคลับเห็นในมุมของหมีกับซอนญ่าจริงๆแฟนคลับก็น่าจะชอบในมุมนี้อะไรเงี้ยเพราะมีรู้สึกว่าพวกเรา
เป็นลูกหมีสัญญา ใช่
ทำเราพวกเราไม่ได้พยายาม
ค่อนข้างจริงใจด้วยแบบว่าทุกอย่าง
พวกเราไม่ได้ปั้นอะไรเลยค่ะทุกวันนี้มีรู้สึกว่ามันคือความจริงใจที่เราแสดงออกไปก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ความจริงใจตรงนี้เนาะ
เป็นตัวเองแบบพันหมื่นแสนล้าน5 ล้านเปอร์เซ็นต์ ความรักของผู้หญิงสองคนแล้วกันแล้วก็ตอนนี้สมรสเท่าเทียมแล้วไงแล้วในเรื่องก็อาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนคาดหวังหรือเปล่าแต่ก็มีอยู่แล้วแหละ
ซีรีส์เรื่องนี้คือการที่มีความรักมันเปิดกว้างแล้วเนาะ
ใช่ support ด้วย
ยิ่งใช่หรือว่าทุกวันเนี่ยซีรีส์ยูริทุกเรื่องสนับสนุนเรื่องนี้เต็มที่แล้วก็ในวงการไทยที่ทำซีรีส์แนวนี้ก็ support เต็มที่มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่พวกเราอยากสนับสนุนให้ทุกคนมีความรักได้เลยค่ะเป็นแบบที่ตัวเองอยากเป็นได้เลยโดยที่
ใช่
ไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว
ความรักเป็นสิ่งสวยงามอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยถ้าเป็นคู่ของเรานะคะ <laughs> อุปสรรคนิดหน่อย13
<laughs>
ปีนิดหน่อยช่วงไหน
ใช่
นิดหน่อย
ตัวอย่างความรักของวันกับเสียงเพลงเป็นความรักที่น่ารักมากๆเลยค่ะคงแบบคง
ใช่ ใช้คำว่าอะไรดีใช่
หาไม่ ได้น่าง่ายๆเนาะ
จะได้คิดว่าชีวิตนี้จะหาคนแบบวันไม่ได้อีกแล้ว
มันเป็นสิ่งที่ถ้าใครสักคนเป็นแบบนี้ในชีวิตจริงแล้วเราเจอใครสักคนแบบนี้ก็อยากให้คีปคนนั้นเอาไว้ค่ะ
จริงๆใช่ หวานปนขม
อะไรนะ น้ำตาซึม
อาจจะน้ำตามีสองแบบมีความสุข
สุขกับความเศร้า
ความเศร้า
อ๋อมีน้ำตาหลายแบบนะคะ ก็ฝากติดตามซีรีส์ Affair รักเล่นกลของพวกเราสองคนด้วยนะคะครบรสจริงๆไม่ว่าจะแบบดราม่าความรักโรแมนติกทุกอย่างก็คือค่อนข้างจะ real มากๆเลยอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเราเต็มที่แล้วเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยค่ะสามารถรับชมได้ทาง
ช่องวัน 31 ค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา 4 ทุ่ม 15 ค่ะ หรือว่าใครที่รับชมสดไม่ทัน แล้วก็อยากดูเวอร์ชัน Uncensored นะคะ หลังจากนี้แซ่บแน่นอน Uncensored ก็คือทุกอย่างไม่มีการ uncut อะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือ real ทั้งหมดนะคะ ใน YouTube Channel ของ Change 2561 นะคะ ก็คืออัพทันทีหลังสดจบเลยก็คือทันใจแน่นอนหรือว่าใครแบบว่ากลัวเหงาเหงา
อยากดูพร้อมพวกเราสองคนก็สามารถดู reaction ของพวกเราได้นะคะทาง YouTube Change 2561 เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และนี่คือลูกหมีกับสัญญาค่ะ
ใช
บ๊ายบาย
่